สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพามาสำรวจราคาควายตลาดนัดอำเภอศรีบุญเรือง น้องมันสิถูกสิแพงส่ำใดมื้อนี้ก็ ตรงกับวันที่19เดือนเมษายน2565ตรงกับวันอังคารนะครับพี่น้องก็หลังสงกรานต์นะครับมื้อนี้ก็วันที่19ก็ พามาชม ควายสิถูกสิแพงส่ำใดหลังสงกรานต์เนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับนี่
ครับผม
เอาควายมาจากตัวครับ
มาสองตัวครับ
อันนี้แม่นี่แม่นบ่ครับนี่
แม่นครับ อันนี้ลูกเก้าเจริญครับ
อ๋อลูกเก่าเจริญเนาะ
ครับ
อายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ได้2 ปี 1 เดือนครับ
2 ปี 1 เดือน
ครับผม
ความสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับแม่น
138ครับ
138เนาะ เปิดหลายปานใดครับนี่
เปิดอยู่220,000ครับ
220,000เนาะ
ครับ ต่อรองได้
อีก ต่อรองได้มีเอกสารครบเนาะ
ครับ
ครับเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับพี่น้อง คืมแน่เนาะมื้อนี้เนาะคืมแน่ครับ โอ้มื้อนี้ ครับ ครับนี่ครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็จังมาเบิ่ง ครับ
กล้วยอยู่ภูเวียง
ว่าอยู่ภูเวียงเนาะ ครับ เบิ่งแข้งขา แข้งขาดีนะครับพี่น้อง ครับนี่ครับ
ขาใหญ่ดี
ครับนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
084ครับ
084
535
535
1040
1040ห้อยหยังครับ
สมบ้านโคกสง่าครับ
ห้อยสมบ้านโคกสง่าเนาะ
ครับ
อำเภอภูเวียงบ่ครับ
ครับอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนี่แหละ
ครับ เอามีอีกแม่หนึ่งเนาะ
ครับ อันนี้ลูกบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกบิ๊กเบิร์ดมีเอกสารคมบ่ครับ
ครบครับ
ครับสูงเพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่น
เอกสาร 127ครับ
127ได้จักปีแล้วครับนี่
ได้11 เดือนครับ
เปิดเท่าใดครับแม่นี่
เปิด220,000กันครับ
220,000เนาะ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอามาเบิ่งมาชมเอานำ
ครับลูกคอกก็หลาย
อยู่คอกก็มีบ่ครับ
ครับ ลูกดาวเหนือก็มี ลูกเบิ้มก็มี เขาไปส้มได้
อ๋อ ครับ คอกเฮามีหลายตัวเนาะ
ครับ เปิดทุกตัวอยู่คอกก็ได้
ครับไปเบิ่งไปชมเอานะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดอีกครับบอกอีกนะครับ
084
084
535
535
1040
1040เนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เบิ่งอีก แม่หนึ่งนะครับเนาะ มันคุ้ยแม่บ่ครับนี่ ของไพนอน
ของสันนี่แหละจ้ะ
อ๋อควายแม่เนาะ
จ้าควายแม่นางทับแล้วล่ะ ได้2 เดือน
ได้จักเดือนแล้วครับ
สองจ้ะ
ฮะ
2 เดือนแล้วจ้ะ
ได้2 เดือนทับกับพ่อได้ไป
พ่อหงจ้ะ
พ่อหง
จ้ะหงสยาม
มีเอกสารเนาะ
เอกสารเพิ่นบ่มีทับโตจ้ะจ้ะ
ทับตัวอ๋อ
มีทับโตจ้ะ
เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่น
สูงเท่าไหร่ก็ประมาณ133
133เนาะ
จ้ะ
ครับเป็นท้องแรกเนาะ
จ้ะท้องแรก
ติดแล้วมันบ่ครับ
จ้าติดได้2 เดือนแล้ว
ติดแล้วเปิดหลายปานใดครับ
เปิดอยู่ ไอ้60,000จ้ะ
60,000เนาะเอาเพิ่นลูกจักบาทนะครับ
จ้าต่อรองได้
เอาอันเพิ่นลูกจักบาทนะลูกให้ ทายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับ แข้งขาดีครับพี่น้อง ครับ ลำโตนะครับเปิดอยู่ที่60,000เนาะ เปิดอยู่ที่60,000นะครับพี่น้องครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
098
797
797
9078
9078เนาะ
จ้าห้อยลาด
ห้อยลาดบ้านใดครับ
สีชมพูจ้า
สีชมพูเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ กับเมื่อนี้หลังสงกรานต์นะครับพี่น้อง กับควายก็ยังบ่ทันได้ มาหลายปานใดเนาะครับ จะเบิ่ง แม่ต่อไปนะครับพี่น้องแม่งามๆ พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมอีก สวัสดีครับ ไอ้ เปิดหลายปานใดครับแม่นี่
นี่ห้องไว้สามครับ ครับ เบิ่ม
เท่าไรก็สามเท่าไรก็130,000เนาะ สูงหลายปานใดครับแม่นี่142ผสมแล้วเนาะ กับพ่อได้ไปครับ เบิ่มพันล้านผ่านรอบแล้วบ่ครับ ได้10 กว่ามือเนาะ เบิ่งแข้งขาครับพี่น้องเปิดอยู่ที่130,000น้อยเนาะ ครับ เบิ่ง หน้าตาดีนะครับพี่น้อง เบิ่งสูงยาวดี ครับเบิ่งท้าย เบิ่งท้ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับสูง142นะครับ เบิ่งท้ายครับ
ตัวหนึ่งผมเอามาผมแยกรู้ไปละ200,000
พี่น้องมาเบิ่งเอานะครับ อยากได้เอาไปแม่พันธุ์สูงๆอยากเอาไปเลี้ยงครับพี่น้อง ลำตัวยาว แม่เพิ่นเป็นพ่อใดครับ
โอ้แม่นี่บ่รู้จักเลยครับ
ครับอ๋อครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
093
093
338
338
6758
6758มาแต่อำเภอใดครับ
เพื่อซ้ำสูงมาจากภัทรพิรมฟาร์มนี่แหละครับ
อ๋อครับ
ซ้ำสูงครับ
ครับซ้ำสูงเนาะ
ครับผม
ครับห้อยได้ครับ
ห้อยส่งครับ
ห้อยส้มเนาะ
ส่งห้อยส่งยศ
ห้อยส่งยศเนาะ
ส่งยศซ้ำสูงมาจากภัทรพิรมฟาร์ม
ครับเอามาจากตัวครับ
มื้อนี้เอามา11ตัวได้ขายออกไป5-6ตัวแล้วครับ
โอ้ขายไป5-6ตัวแล้วเนาะ
ครับผม
ครับ มันหมานนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ไอ้มากะโทรมาเด้อ
ครับ
ได้
สวัสดีครับ
ครับผม
เอามาจากตัวมาเนี่ย
มาแม่ลูกเนี่ยนะครับ
เอามาแม่ลูกเนาะ
ครับผม
แม่นี่เพิ่น สูงหลายปานใดครับแม่
สิว่าประมาณ130
130เนาะ
30หน่อยๆนี่ละ
ผสมมาอีกแล้วบ่
ยังนะครับ
เป็นท้องบ้าง
ครับผม
ลูกเพิ่นมีอีกแล้วเนาะ
ครับผม
แน่นอนลูกเพิ่นเนาะ ชมเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
พ่อบ้านๆนี่นะครับ
พ่อบ้านๆเนาะได้จักปีแล้วลูกเพิ่น
ลูกหาจะได้2 เดือนนะครับ
ได้2 เดือนแล้วเนาะ ครับเป็นลูกที่ใดแล้วครับ
ลูกที่3นะครับ
ลูกที่3เนาะแม่เพิ่นเป็นท้องว่างบ่ครับ เปิดหลายปานใดครับโคมแม่
นะครับ
75,000เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
098
098
227
227
0807ครับ
0807เนาะ
ครับผม
ต่อรองได้นะครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอา โคมแม่ลูกครับพี่น้อง ครับ
45,000 ตัวไหน ที่ซื้อน้ำไปยังกัน ไหนก็รถตา
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
สูงหลายปานใดล่ะพ่อนี่
135ครับ
135เนาะ ผสมแล้วบ่พ่อ
แม่น
กับพ่อได้ไป
มักสร้างกัน หนองบัวหนองบัวสร้างอุดร
สร้างอุดร
ครับสร้างอุดร
ผ่านรอบแล้วบ่ครับ
อะไรก็
ผ่านรอบแล้วบ่ครับ
ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว
ผ่านรอบแล้วเนาะ
50 มื้อ 60 มื้อแล้ว
เป็นแม่เดียวบ่ครับนี่
ว่าแม่ลูก
อ๋อลูกมันเนาะมีลูกลูกเป็นพ่อใดครับ ร้อย <laughs> ลูกร้อยเสื่องเนาะ ครับเป็นลูกที่ใดล่ะครับพ่อ ลูกที่สอง ที่สามแล้วเนาะเปิดไลฟ์ไปไหนครับ
ผมว่า110,000
110,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้มาพอ
ต่อรองได้จนว่าฮอด 90,000แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ
087
087
811
811
9904
9904เนาะ
ครับ
มาแต่อำเภอใดพ่อ
หันนางามตำบลหันนางามบ้านหันนางาม
อ๋อครับครับ เอามาคมเดียวบ่พ่อ
มาคมเดียวมื้อนี้
อ๋อครับครับ ครับมันหมานได้อพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับ อ๋อนี่ลูกมันเนาะครับลูกมันนะครับ ครับลูกมันงามนะครับ ครับลูกมันสวยนะครับพี่น้อง เบิ่งเอานะครับ เอามาจากตัวครับอ้ายมัน เป็นแม่นางน้อยเบิดบ่ครับ เบิ่งแม่นี่เนาะแม่นี่เปิดหลายปานใดนี่
เปิดไป42ครับ
42อ๋อตัวนั้น42เป็นพ่อได้ครับ
มันเป็นพ่อบ้านนะครับ
พ่อบ้านเนาะ พ่อบ้าน42เนาะ ต่อรองได้
ต่อรองได้
เพิ่นได้จักปีแล้วครับแม่น
ปีกว่าครับไปกัน
ปีกว่า ความสูงเพิ่นสิประมาณเท่าไหร่
ประมาณ120ครับ
120เนาะ ครับ ช่วงนี้ได้ครับนี่
34ครับ
34เนาะ ก็เป็นสายบ้านๆคือกันบ่ครับสายบ้าน
แม่ลำตัวแม่
ๆครับลำตัวดีเนาะ
แม่ท้องไปแล้วก็เลยแยกลูกมาขาย
อ๋อครับ มา4ตัวบ่ครับ
มาแต่
5ตัวเนาะ ครับผมครับ อันนี้ก็ราคา34เนาะ ครับ34ตัวนี้ก็34เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
091ครับ
091
935
935 4469เนาะอยู่มาจากบ้านใดครับ
หนองบัวลำพูนี่ครับ
หนองบัวลำพูเนาะเบิ่งถ่ายเพิ่นนะครับพี่น้อง แข้งขาดี ครับลำตัวดีครับนี่ครับ อันนี้มัน42,000นะครับ ครับ ครับเนาะ ครับถ่ายดีครับพี่น้อง ลำตัวดีครับพี่น้องสนใจก็แจ้งติดต่อ อ้ายเพิ่นเข้ามานะครับพี่น้องครับ ครับแม่นี่เป็นตาไปเลี้ยงครับ 42,000 บาทเนาะครับ แข้งขาหน้าตาดีครับ
สนใจก็ต่อรองได้
ครับสนใจก็ต่อรองได้ สวัสดีครับนี่ของไผนอนนี่เนาะ
ของฉันนะจ้า
นี่บ่อันนี้ แม่เอามาจากตัวครับ
เอามาสองตัว
มาสองตัวเนาะ อันนี้ เพิ่นสูงหลายปานใดครับแม่นี่
เอาบ่ได้วัดแม่จ้ะ
บ่ได้วัดประมาณ110 125ได้บ่ครับนี่ ประมาณนี้เนาะ ครับเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับนี่
เพชรซัมยางจ้ะ
ฮะ
เพชรซัมยาง เพชรซัมยาง
ลูก เพชรซำยาง เพชรหยังเกาะ
เพชรซัมยางของพ่อบุญ
อ๋อเพชรซำยางของพ่อบูนเนาะ ครับเปิดราคาปานใดครับเปิดราคา
เปิด65,000จ้ะ
65,000ต่อรองได้เนาะ ครับเบิ่งลำตัวเพิ่นหน้าตาเพิ่น นะครับพี่น้อง เบิ่งแข้งขา ครับเบิ่งแข้งขาดีครับพี่น้อง ครับลำตัวดีสวยนะครับ 65,000เนาะ ครับเบิ่ง ท้ายเพิ่นนะครับพี่น้อง ครับท้ายดีครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
062
062
892
892
1045
1045เนาะ
จ้ะ
ครับอยู่บ้านใดครับ
อยู่ชุมแพจ้ะ
อยู่ชุมแพเนาะเอามาสองตัวเนาะ ครับ แม่นี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
โอ้ยแม่นี่ก็บ่ได้วัดคือกัน
บ่ได้วัดคือกันเนาะ สูงก็สิประมาณ130
6บ่
130บ่ครับ
จ้ะ136
130กว่าเนาะครับ มาเบิ่งมาชมเอาครับเป็นแม่นางแม่นบ่ครับเพิ่นได้จักปีแล้ว
เพิ่นได้ปีกว่าจ้ะ
ปีกว่าเนาะครับพี่น้องครับ
ปี5 เดือน
ปี5 เดือนเนาะ ครับเบิ่งลำตัวท้ายดี ครับเบิ่ง ท้ายยกเทเลอร์ครับแม่นี่ ครับเพิ่นเป็นพ่อใดครับนี่
ลูกบักล้าน500,000
ลูก500,000เนาะมีเอกสารบ่ครับ
มีจ้ะแต่ว่าอยู่ในรถอยู่บ้านค่ะเอารถน้อยมาจ้ะรถในรถหกล้อ
อ๋ออยู่ในรถ อ๋ออยู่ในรถหกล้อนะครับถ้าผู้ใดสนใจก็จังมาเบิ่งเอานะครับ
โทรไปหา
จังโทรมา สอบถามเบิ่งนะครับ หน้าตานะครับพี่น้อง สวย ครับแข้งขาสูงดีครับแม่นี่ ครับ เราอยากเห็นเราไปชม เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์กันก็ติดต่อ เจ้าของควายเข้ามาครับเปิดไลฟ์ไปไหนครับแม่นี่95เนาะครับเนาะต่อรองได้เนาะ ต่อรองได้นะครับพี่น้องครับ
บ้านใหญ่เนาะ บ้านใหญ่เนาะใหญ่ไม่ใหญ่แยก
ครับขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
เนี่ย 65 จ้ะ
โอ้ สิให้บ่นอ
ซื้อแล้ว
สวัสดีครับ
คัน 20,000 นี้แม่มัน
แม่นี่
40,000
สูงหลายปานใดครับแม่ 137 แม่ลูกบ่ครับ แม่ลูกเปิดหลายปานใดครับ ฮ้องไว้ 19 เนาะ ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ครับ ตัวแม่เป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
ใบก็เลยบ่มันครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้ใบมานำได้บ่บอก
เนาะ ลูกเพิ่นเนาะ เป็นตัวแม่ อายุได้จักเดือนแล้วครับ 3 เดือนกว่าเนาะ 3-4 เดือนแล้วเนาะ แม่เพิ่นผสมไว้แล้วบ่ครับ ท้องว่างเนาะ
เอ้า
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ 091 416 5036 เนาะ
แม่น จูงไว้ให้เจ้าผู้ใดเพิ่นจะไปใส่พอได้เพิ่นอยากเอา
อ๋อครับ เอามาจักตัวครับ
สามตัว
เอามาสามตัวเนาะ ครับ อันนี้เปิดเท่าใดครับนี่
นี่เปิดไว้ 11 เปิดไว้ 100,000 ครับ
เป็นลูกพ่อใดครับนี่
ลูกเก้าเจริญครับ มีใบมีหลอด
ลูกเก้าเจริญ มีใบมีหลอดเนาะ
ครับ
สูงหลายปานใดครับเนี่ย
123 24 ได้ประมาณนี้ครับ
อ๋อ เปิดเท่าใดก่อนฮะ
เปิด 100,000 ครับ
เปิด 100,000 นะครับ ครับ มาเบิ่งมาชมเอานะครับ
ได้ 14 15 เดือนครับ
อ๋อครับ มันท้ายครับ แข้งขาดี ลำตัวดี สูงหลายปานใดครับแม่ แม่น้อย ครับ แม่น้อย
แม่น้อยอยู่ครับ
ครับ
123 24 ครับ
อ๋อครับ ลำตัวนะครับ มาเบิ่งมาชมเอานะครับ พี่น้อง ครับ อยู่บ้านใดครับ
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเนาะ
ครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มันหมานครับ มาเบิ่งโคมแม่ลูกอยู่ครับพี่น้อง ครับ ของพ่อบ่ครับ โอ้ ของน้อง เปิดหลายปานใดครับ โคมแม่ลูก 190,000 เนาะ แม่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ อ๋อครับ ผสมลูกเถิกบ่ครับ เป็นพ่อใดครับลูกเพิ่น ลูกเบิ่มพันล้านเนาะ ครับ ได้จักเดือนแล้วลูกเพิ่น โอ้ครับ ขอโทษครับ แม่เพิ่นผสมอีกแล้วบ่ครับ
มักของเราอยู่แล้วเลย
อ๋อครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ 094 ฮะ 66 74357 เนาะ ครับ มาแต่บ้านใดครับ ภูเวียงเนาะ เอามาโคมเดียวบ่ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ มันหมานครับ ผมโคมแม่ลูกอยู่ครับพี่น้อง
ผู้นั้นที่ว่า
สวัสดีครับ
ไปหลงเลยนะ
เปิดไลฟ์บันไดครับแม่นี่ โคม
ผมไป ครับผม
โคมนี่เปิดไลฟ์บันไดครับ
เปิดไว้18ครับผม
18เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
สูงหลายบันไดครับแม่เพิ่น
สูง139ครับ
สูง139เนาะ
ครับผม
ผสมแล้วพอ
ยังครับ
ยังเนาะท้องว่างเนาะลูกเพิ่นเป็นตัวผู้ ลูกตัวแม่เป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
เขาจะว่าเบิ่ม
อ๋อ บ่มีใบเนาะ ได้จักเดือนแล้วลูกเพิ่น2 เดือนเนาะ เปิดอยู่เท่าใดก่อนครับ
เบอร์18
18เนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
080
080
744
744
6875
6875เนาะ
ครับผม
มาจากบ้านใดครับ
ศรีบุญเรื่องครับ
ศรีบุญเรื่องเนาะ
ห้อยตายครับ
ห้อยตายเนาะ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้แม่นี่มัน ของไผเนาะ ของอ้ายบ่
ครับผม
เปิดไลฟ์บันไดครับแม่นี่
เปิดไว้17.5ครับ
เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับแม่นี่ ฮะ พาโมลาเนาะ ครับ
ก็เจริญ
ท้องเก้าเจริญ
ตรวจพันครับวันละ
ตรวจผ่านแล้วเนาะ
ครับผม
ได้จักเดือนแล้วเนาะ
5 เดือน 6 เดือนครับ
5-6 เดือนแล้วนะครับ เปิดไลฟ์บันไดก็ครับ
17.5ครับ
17.5เนาะ
ครับผม
17,500ต่อรองได้เนาะ
ต่อรอง
เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
092ครับ
092
605
605
4678ครับ
4678เนาะ ว่ามาตะบันได้ครับ
ไอ้นนงามครับ
โนนงาม
ครับนนงามสีบุญเรืองเขาเนี่ยครับ
โนนงามสีบุญเรื่องเนาะอำเภอสีบุญเรื่องเฮาเนาะ
ครับผม
เอามาตัวเดียวบ่ครับ
สายเพชรอุดรไหมตัวนี้
ครับไปเบิ่งดูครับ ตัวนี้เปิดหลายปานใดครับแม่น
12ครับ
12เนาะ สูงหลายปานใดครับแม่น138เนาะ ผสมอยู่บ่ ผสมอยู่แล้วเนาะแม่เพิ่นเนาะโค้มโต กับพ่อได้ไป
ไอ้พ่อพันธุ์ดูกับผมเองนะครับ เป็นกล้วยเผือก
อ๋อผสมกับกล้วยเผือกเนาะ
ครับผม
แต่ ผ่านรอบแล้วบ่ครับ
ไอ้ ครับวันที่3ครับ
อ๋อวันที่3วันที่3เดือนนี้เห็นบ่ครับ
แม่นครับ
ครับลำตัวหนาดีครับแม่นี่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรครับเบิ่งแข้งขาดี ลำตัวดีครับเบิ่ง หน้าเพิ่นนะครับเบิ่งหน้าหันหน้ามาพี่จังหวัด ต่อรองได้เนาะเปิดอยู่ที่120,000ครับพี่น้องครับ เพิ่นเคยได้ลูกมาแล้วบ่ครับแม่น
ยังครับนี่ครับแม่นี่
เป็นแม่ นางเนาะ
แม่นางครับ
เบิ่งถ่ายเพิ่นครับพี่น้อง ครับลำตัวหนาดีครับพี่น้อง ครับ ครับ มันหมานเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับแม่นี่ เปิดไลน์ปานใดครับแม่นี่
ครับ
65เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
ผมจำผมรู้จักไหม
อ๋อครับ
รู้จักพ่อ
รู้จักพ่อเนาะ แม่เพิ่น แม่นตัวนี้นี่เพิ่นอายุได้จักปีแล้วครับ
แม่ได้4 ปี
4 ปี ฮอด4 ปีแล้วบ่ครับ
ครับควายลูกแรก
อ๋อมัน
ตัวน้อยเนี่ย
ครับตัวน้อย
ตัวน้อย
เนี่ยครับ
บ่ทันได้พอ2 ปีไหมครับ
บ่ทันฮอด2 ปีเนาะ ปี 7 เดือนเนาะ
ครับ
ครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง132ครับ
สูง132เนาะ ครับเบิ่งท้ายเพิ่นครับเป็นตัวเลี้ยงอุ้ยหุ้ยนะครับพี่น้อง เบิ่งหน้าเพิ่นนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
092
092
980
980
4620
4620
ครับห้อยสงสีชมพูครับ
ห้อยสงสีชมพูเนาะ ครับเปิดอยู่ที่
65,000ครับต่อรองกันได้
65,000เนาะ
ครับผม
ครับมันหมานได้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ อันนี้ของไผเนาะนี่ครับนี่ โอ้ของพ่อบ่ครับ เปิดหลายปานใดพ่อแม่นี่ 135,000เพิ่นมีลูกอีกอยู่บ่ครับ อ๋อทับไว้2 เดือนก็พ่อได้ไปครับ สิงโตเนาะ ผ่านแล้วเนาะ ผ่านแล้วได้จักเดือนก็พอได้2 เดือนแล้วเนาะแต่เฮายังบ่ทันตรวจท้องแม่นบ่ อันสูงหลายปานใดครับ136เนาะลำตัวยาวเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับพ่อ
เพิ่นมาจากเพชรอุดร
เพชรอุดรเป็นแม่เดียวเนาะนี่เนาะ เปิดอยู่ที่130,000เนาะ ครับ35,000นะครับพี่น้อง ครับลำตัวใหญ่หนาดีนะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ082 510 5140เนาะพ่อใดก็
พ่อสักดา
มีควายหลายตัวอยู่บ่พ่ออยู่คอก
บ่ครับตัวเดียว
มีตัวเดียวเนาะ อ๋อหมุนเนาะ เอามาเลี้ยขายไปเนาะพ่อเนาะเบิ่งลำตัวหนาดีเนาะ ครับเบิ่งลำตัวใหญ่หนาดีครับแม่นี่ ยาว เพิ่น เป็นแน่นาง พ่อ นางท้องแรกบ่ครับ
ท้อง ทางเลย ได้ลูกตัวนึง
โอ้ได้ลูกตัวหนึงในท้องเป็นลูกที่สองเนาะ ครับมันหมานได้อพ่อเด้อ ครับขอบคุณครับ ไปชมอีกจักโคมนะครับพี่น้อง โคมอีกจักโคมปิดท้ายรายการ ครับมาเบิ่งแม่นี่ครับ
ออกแล้วเด้ลูกหลาน
แม่นี่นี่เปิดหลายปานใดครับ
เปิด 78อ้าย
78เพิ่นเป็นพ่อพันธุ์ใดครับ
โอ้ยพ่อพันธุ์ใดล่ะหลาก็ซื้อเพิ่นมา
เป็นแม่ท้องว่างบ่ครับ
อันบ่ท้องได้3 เดือนแม่จ้า
กับพ่อพันธุ์ใดไว้ครับ
อันนี้ของอันนั้นเก้าเจริญจ้า
เก้าเจริญเนาะมีเอกสารครบเนาะ
ไม่เอกสารนี่บ่ได้เอาน้ำผู้เฒ่าเด้อผู้เฒ่าทับ
อ๋อครับ
แต่ว่าก็เจ้าขอปั่นลูกมันออกไปเหลือแต่บัดนี้เหลือแต่แม่มัน
อ๋อครับสูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูง 138จ้ะ
สูง138
จ้า
เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
78,000
78,000 บาทเนาะ
จ้า
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้คือเก่าว่าแต่
ครับ เบอร์โทรเบอร์ใดครับ
หาเบอร์เจ้าของกันเด้อจื้อบ่ได้
หาเบอร์โทรก่อนเนาะ ครับเบิ่งท้ายเพิ่นนะครับพี่น้อง
ท้ายดีค่ะท้ายดีรับประกันท้ายดี
ท้ายดีเบิ่งท้าย
ท้ายดีดี
ท้ายดี ครับเบิ่งท้ายดีเป็น
บ่แม่นจ้าหาเบอร์โทรหาเบอร์โทร
เป็นท้องแรกบ่ครับ
บ่จ้าท้องที่สามแล้ว
ท้องที่สามแล้วเนาะ
098
098
1027
1027
830
830
จ้า
ซื้อว่าจังไดครับ
ซื้อแอดจ้าซื้อแม่แอด
แม่แอดอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านโน่นบุญมีจ้า
โน่นบุญมีอำเภอบุศรีบุญเลี้ยงเฮาเนาะ
บ่อำเภอเมืองอุดร
อำเภอเมืองอุดร
จ้ามาจากอุดร
โอ้มาแต่อุดรเนาะ ครับ
ฝาก
กล้วยเฮามีจักตัวครับอยู่พุ่น
อันขายไปออกไปเบิ่งหนึ่งหันสองตัวเหลือตัวเดียวเนี่ยล่ะมาสาม
อ๋อครับ ครับ
ได้กันเลยบ่ลูก
ครับ ครับมันหมันเด้อครับเด้อ ครับครับ ครับ ปิดท้ายรายการนะครับพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่ในเด้อครับ สุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับพ้อกันครับคลิปหน้าครับพี่น้อง ครับ